สวัสดีครับผมกลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับ เอ็ค อุบลคนก้นครัวครับผม ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับผมพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยครับ มื้อนี้ ผม สิมา พาพี่พาน้องเรามาเบิ่งตู้ฟักไข่แบบ ง่ายๆครับผมใช้เป็นกล่องกระดาษ แล้วก็มีตัวควบคุมครับ คือจริงๆแล้วผมได้เอาไข่ลงไว้นี่ ได้ประมาณชุดแรกได้ประมาณ ยี่สิบกว่ามื้อแล้วครับ เดี๋ยวผมสิพามาชมครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่ ยี่สิบพอดีครับในไข่ชุดแรก เป็นตู้ฟักไข่แบบ ง่ายๆ นะครับก็จะมีเป็น หลอดไฟสี่สิบวัตต์ แล้วก็มีถ้วยใส่น้ำแล้วก็ รองฟางแล้วก็มีนะครับนี่ครับ นี่คือ ไข่ชุดแรกครับที่ผมได้ลงไว้วันที่ยี่สิบหกครับ นะครับ นี่ นี่ยี่สิบหก นี่ ลงไว้ทั้งหมด ห้าหน่วยครับยี่สิบหก ฟองนี่ยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบหกครับแล้วก็ นี่ครับแล้วก็นี่ นี่ตอนนี้ ชุดแรก ออกแล้วครับ นี่ได้เจาะไข่แล้วครับ เป็นตัวฟองนี่เป็น นี่ยี่สิบหก เป็นไก่ดำมองโกครับชุดนี้ ฟองแล้วเหลือฟองนี้ คาดการณ์ว่าอาจจะ มื้อนี้หรือ มื้ออื่นครับ ก็น่าจะเจาะไข่ ครับ เป็นการทำฟักตู้ง่ายๆครับผม ก็ถือว่า ประสบผลผลสำเร็จในระดับหนึ่งครับ ไข่ที่ผมฟักนี่ก็จะมี ไข่เล็กฮอน แล้วก็ มีไก่ดำมองโก แล้วก็ ไข่ไก่แจ้ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับผมที่ลูกเจี๊ยบได้ออกมาแล้วครับ คือไข่ผมอาจสิบ่ได้รวบรวมไว้ทีเดียวแล้วก็ฟักครับ เพราะว่าผมเลือกแล้วก็เอามาใส่ไว้เรื่อยๆครับ มื้อละหน่วยสองหน่วยนี่ครับ นี่คือชุดแรกที่ผมได้ทำการฟักหลังจากที่ได้เฮ็ดตู้ฟักไข่แบบเฮ็ดเองขึ้นมาครับ ง่ายๆด้วยหลอดไฟเพียงหนึ่งหลอด นี่ไก่ตัวแรกก็เจาะไข่แล้ว แล้วมาลุ้นว่า คือสามฟองนี้ช่วงเจ็ดถึงสิบวันแรกมีเชื้อครับ แล้วก็สองฟองนี้ก็มีเชื้อคือกันครับ แต่ว่ามื้อนี้ยี่สิบมื้อมีเจาะมาหน่วยหนึ่ง แล้วก็มาลุ้นว่าอีกสี่ฟองนี้สิมีโอกาสได้ลูกบ่หรือลูกสิตายโคมครับ แต่ว่าชุดแรกห้าหน่วย เจาะมาให้เห็นหน่วยหนึ่งก็ถือว่าภูมิใจแล้วครับ ถือว่าเป็นมือใหม่ในการหัดเพาะหัดฟักไข่ครับ ก็ตู้ก็ได้ศึกษาใน YouTube ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายครับ ก็มีนี่ครับหลอดไฟสี่สิบวัตต์ ก็เป็นการเจาะรัง มีระบายอากาศเล็กน้อย ก็ตัวนี้จะเป็น control ครับ ในการควบคุมอุณหภูมิไฟให้อยู่บ่ร้อนเกินไปบ่สูงเกินไปส่วนจุดต่างๆนี่ก็เป็นไข่ที่ผมเลี้ยงไว้กินไข่ครับ เป็นไก่ไข่ครับ ไก่ขาวเลกฮอร์นอุณหภูมิในการฟักไข่ก็จะอยู่ประมาณบ่เกินสามสิบแปดครับ อยู่ประมาณสามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด เหวี่ยงบ่เกินนี้ครับ ผมจะใช้เทอร์โมในการตัดไฟ ผมจะตั้งเหวี่ยงไว้ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ลงมา สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ครับ จะอยู่ประมาณนี้เพื่อให้ เขาได้ มีอุณหภูมิที่คงที่ครับ คือบ่เหวี่ยง ขึ้นลงมากเกินไปครับ ให้ความร้อนถือว่าคงที่ เดี๋ยวถ้าผมว่างเดี๋ยวผมจะมา พาเฮ็ดวิธีการเฮ็ดตู้ฟักไข่แบบง่ายๆครับผม คือไผก็เฮ็ดได้ด้วยเงินทุนเพียงร้อยกว่าบาท ครับ ออกมาหนึ่งฟองก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วครับ อันใดก็ ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมสำหรับ มือใหม่หัดเพาะครับ ไข่ไก่เล็กฮอน ขาวงอนจักรแล้วก็ ไก่ดำมองโกครับ ที่ผมเขียนแดงนี่ก็คือ ตัวเขาจะสีแดงครับ ตัวแม่เขาสีแดงครับ เป็นสีแดงออกน้ำตาลแดงครับ ผมก็เลยเขียนแดงไว้ เพราะว่าผมเอิ้นแม่แดงครับ ที่จริงแล้วเขาเป็น ไก่ดำมองโกครับ ก็ถือว่าเป็น ลูกชุดแรก ตั้งแต่เอามาเลี้ยงมาเลยครับ เพราะว่าที่ผ่านมาบ่ได้เพาะเอาไข่ เอาลูกเขาเลยครับ ก็คือมีแต่ เลี้ยงไว้กินไข่เป็นหลักครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชม คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ